ตอนนี้อยากจะตีแป้ง โอ้แว่นตาของย่า มันหล่นลงไปในแป้งเลยอะ คุณย่า ฉันรักวิปครีมสุดๆ ฉันสามารถกินได้ไม่หยุดเลย โซฟี ร้านอาหารของฉันมีแต่อาหารที่ดีที่สุด เชฟ ดีใจจังที่ทุกคนมาเพื่อหนู หนูว่าได้เวลาของฉันทำอาหารของเราแล้ว เอาล่ะ หนูจะเริ่มจากแตงโม หนูต้องการอะไรที่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเหรอ แล้วแตงโมปกติล่ะ ฉันคิดว่ามอลลี่น่าจะชอบเหมือนกันนะ ระหว่างนี้ฉันจะเล่นโทรศัพท์รอ ชอบจังเลยคลิปนี้ หนักจังเลย เชฟ ช่วยย่าหน่อยสิ ได้ครับ คุณย่าอย่ายกของหนักสิ ใช่แล้วขอบใจจ้า ได้เวลาเริ่มทำอาหารกันแล้ว ก่อนอื่นตัดด้านบนออก แบบนี้ และค่อยๆ ปั่นข้างในให้ละเอียด สิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างระมัดระวัง ไม่เช่นนั้นมันจะเลอะเทอะได้ เพราะมันปั่นได้แรงมาก โอ้คุณย่า เอาล่ะ การใช้แตงโมธรรมดามันน่าเบื่อ ฉันจะใช้วิธีที่ท้าทายมากขึ้น ฉันเตรียมแป้งเสร็จแล้วด้วย จากนั้นก็เทใส่แม่พิมพ์ แค่ไม่กี่อันก็พร้อมแล้ว ต่อไป เอาน้ำหวานสกิทเทิลส์หลากสีมา มันอร่อยแล้วก็เหมือนลูกกวาดด้วย ใช่แล้ว อร่อยมากๆ หลังจากนั้นก็บีบใส่แม่พิมพ์แต่ละอัน เราจะได้แป้งที่สีแตกต่างกัน ซึ่งแต่ละสีก็สวยงามมาก ดูนี่สีมันสดใสแค่ไหน และต่อไปเอาแม่พิมพ์เข้าเตาอบได้ เพื่อให้มันสุกนะ ฉันอยากเห็นผลลัพธ์เร็วๆแล้ว ส่วนย่าจะใส่เจลาตินลงไปในแตงโมแบบนี้ และต่อไปก็ย่าจะเพิ่มน้ำผึ้งด้วย ต้องใส่ลงไปให้เต็มแตงโมเลย โอ้หนักจัง แต่ไม่เป็นไรย่าสามารถจัดการได้ แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย ผึ้งเหรอ มันบินมาจากไหนกัน เฮ้ย ออกไปนะ อย่าให้ย่าจัดการแกเองมานี่เลยออกไป เป็นไงล่ะ เอาไปเลย ดูนี่สิย่ามีไม้นวดแป้งด้วยนะ โอ้ อะไรอะ เอ้ย โอ้ย ดูเหมือนยังไม่ได้จัดการแค่ผึ้งจัดการโซฟีไปด้วย โอ้เมื่อกี้อะไรกัน โอ้ไลค์ไหม ตอนนี้ก็ได้เวลาวางชั้นเค้กแล้ว เอามาวางซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็เคลือบด้วยครีมให้ทั่ว พอได้ทรงที่โค้งมนแล้วก็มาทาครีมแบบนี้เลย จากนั้นเราจะใช้น้ำเชื่อมสกิทเทิลส์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันต้องการเฉดสีเขียวเท่านั้น เพื่อใช้มันทาเป็นสีแตงโมของฉัน มันต้องออกมาอร่อยแน่นอน และมันจะเหมือนของจริงมากๆด้วย ฉันพร้อมแล้ว แทบแยกจากของจริงไม่ออกเลย น่าสนใจดี แต่วุ้นของย่าก็อร่อยมากเหมือนกัน ดูนี่สิว่ามันมีเยอะแค่ไหน
Wow.
จากนั้นเราจะหั่นเป็นชิ้นๆใส่จานเพื่อให้มันกินได้ง่าย ย่าคิดว่ามอลลี่ต้องมีความสุขแน่นอน โอ้โห ใครๆต่างก็มีแตงโมที่ไม่ธรรมดา ฉันจะแพ้จริงๆเหรอ ไม่มีทาง ฉันจะใส่แฟนต้าเข้าไปในแตงโม เสียบเข้าไปแบบนี้เลย แล้วแตงโมของฉันก็จะไม่ธรรมดาเหมือนกัน มอลลี่ เอาล่ะได้เวลาเลือกแล้ว ว้าว โอ้โซฟีทำไมถึงเสียบขวดเปล่ามาในแตงโมล่ะ แปลกจัง งั้นมาลองผ่าแตงโมกันแล้วกัน จะได้ลองไง ไม่อยากจะเชื่อเลย หนูไม่เคยเห็นแตงโมสีน้ำเงินมาก่อนนะ น่ากิน และรสชาติก็เหลือเชื่อจริงๆด้วย บราโวโซฟีเก่งมาก ตอนนี้มาดูของคุณย่ากัน มันคือวุ้น อร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เชฟแซมทำอะไรน่าทึ่งออกมาเหมือนกัน หนูไม่เคยเห็นเค้กรูปแตงโมมาก่อนเลย และข้างในก็เป็นสีรุ้ง อร่อยมากๆ หนูคิดว่าผู้ชนะครั้งนี้ก็คือ ทุกคน โอ้จริงเหรอ เราชนะทุกคน เราเก่งมากเลย ครั้งนี้หนูอยากกินป๊อปคอร์น ทุกคนทำได้ไหม สบายมากจ้า เพื่อที่จะทำมันเราต้องการต้มข้าวโพดก่อน คุณย่าทำไมต้องทำด้วย เรามีเม็ดป๊อปคอร์นสำเร็จรูปอยู่แล้วนะ เราแค่ต้องเอามันไปอุ่นเท่านั้น เริ่มจากเทใส่จาน และจากนั้นก็มาอุ่นด้วยไดร์เป่าผม โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย โซฟีพอได้แล้ว เพราะไดร์เป่าผมของเธอเม็ดข้าวโพดปลิวมาที่ย่าเต็มเลยตอนนี้ต้องเอาเป่ามาจากหู เอ้ย หยุดนะคุณย่ากำลังทำอะไรเนี่ย ทำไมต้องไปทางนี้ด้วยทีนี้ฉันต้องเป่าออกเหมือนกัน โอ้มันเป็นเพราะโซฟีนะคุณย่าต่างหาก อย่าโกหกนั่นเด็กน้อยเอ๋ย ไม่ใช่ฉันจริงๆนะ ช่างเถอะอยู่เล่นกันได้แล้ว หากไอเดียการใช้ไดร์เป่าผมไม่ได้ผลเราต้องใช้วิธีอื่นนะ ใช้เครื่องทำวาฟเฟิลใส่เม็ดข้าวโพดลงไป แล้วก็ใส่นูเทลล่านิดหน่อยเพื่อให้ได้ป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลต แบบนี้และในขณะที่รอให้มันสุกฉันจะกินนูเทลล่ารอ น่ากินจัง ส่วนฉันจะทำป๊อปคอร์นแบบโบราณในกระทะ ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไป มันจะทำให้ป๊อปคอร์นยิ่งอร่อยมากขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องปิดฝาด้วยนะ ใช่แล้วดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน ตอนนี้ป๊อปคอร์นของฉันก็ยืดเหมือนกับชีสบนพิซซ่าเลยดูสิว่ามันยืดแค่ไหน จากนั้นก็หยิบมันมาเพื่อมาปั้นเป็นลูกบอลเราแค่ใช้มือปั้นแบบนี้เท่านั้น และต่อไปก็ใส่ลงไปในกระดาษ มันไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นธรรมดาแต่เป็นขนมหวานจริงๆ เจ๋งมากคุณย่าคิดว่าไง โอ้ไม่เลวนะแต่ว่า โอ้ข้าวโพดของย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกัน ย่าคิดว่าหลานสาวของย่าต้องชอบมันไม่น้อยกว่าป๊อปคอร์นของทุกคนนั่นแหละ และตอนนี้ย่าจะทาข้าวโพดด้วยเนยด้วย ตอนนี้ก็เสิร์ฟได้ โอ้ดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหน อยากกินเองเลยนะเนี่ย แต่กลิ่นไหม้มาจากไหนกัน ใช่ย่าได้กินจริงๆนะ โอ้โซฟี อยู่เล่นได้แล้วอย่ารบกวนค่ะตั้งสติหน่อยสิป๊อปคอร์นของเธอกำลังไหม้แล้ว โอ้ จริงด้วยป๊อปคอร์นของหนู ให้ตายเถอะมันไหม้หมดแล้ว กลิ่นก็แย่มาก แต่ช่างเถอะหวังว่าเธอจะชอบนะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันไม่นิดหน่อยเอง พระเจ้าและอันไม่ไหม้นี่คืออะไรกันเนี่ย หนูจะไม่กินเด็ดขาด แต่หนูชอบข้าวโพดนะหนูเต็มใจที่จะลองเลย ใช่ อร่อยมาก ถึงจะไม่ใช่ป๊อปคอร์นแต่ก็ไม่เป็นไร โอ้โห เชฟทำอะไรที่น่าทึ่งอีกแล้ว มันทั้งดูสดใสและก็น่ากิน อร่อยมากๆต้องอย่างนี้สิอร่อยเกินบรรยายเลย และแน่นอนผู้ชนะในรอบนี้ก็คือจานนี้ โอ้ใช่ฉันรู้อยู่แล้วว่าขนมของฉันทำให้ทุกคนมีความสุข ในรอบที่3หนูต้องการอะไรที่จางๆกว่าเดิม เบอร์เกอร์ทุกคนทำได้ไหมคะ ง่ายมากเธอไม่รู้หรอกว่าในอาชีพนี้ฉันทำเบอร์เกอร์มากี่ชิ้นแล้ว แน่นอนเราจะเริ่มจากเนื้อบด ทำมาจากเนื้อที่สดแบบนี้แหละ มันคือพื้นฐานของเบอร์เกอร์ยังไงเราใช้แค่เนื้อบดที่มีคุณภาพเท่านั้นจากนั้นก็มาปรุงกันด้วยพริกไทยและก็เกลือแล้วก็ทุบให้เข้ากันแบบนี้ และอีกแค่ไม่กี่วิมันก็จะได้ที่แล้ว ใส่ชิ้นเนื้อลงไปในกระทะ แล้วก็ทอดให้สุกและชุ่มฉ่ำน่ากิน มันมีกลิ่นหอมมากเลย ย่าจะตัดชิ้นเนื้อเล็กๆได้ยังไงกันนะ โอ้จริงด้วยโซฟีหลานช่วยย่าไว้เลย กระป๋องนี่แหละสมบูรณ์แบบ จากนั้นก็เอาไปทอดในกระทะได้ ในขณะที่รอให้เนื้อสุกย่าจะบีบซอสมะเขือเทศลงไปบนขนมปัง แบบนี้และก็ใส่ส่วนประกอบอื่นๆด้วยนะ อย่างผักกาดหอมเนื้อทอดมะเขือเทศชีสและก็เนื้ออีกชิ้นหนึ่ง และแน่นอนต้องปิดด้วยขนมปังอีกก้อน และจากนั้นก็เสียบไว้จะได้ไม่ล้ม ไร้สาระจริงๆนี่มันเด็กมากเบอร์เกอร์ต้องชิ้นใหญ่สิคือสิ่งที่ฉันทำเอง ใส่ซอสให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และตามด้วยผักกาดทั้งสวน และแน่นอนเนื้อชิ้นยักษ์ที่ฉันทำ และหัวหอมทั้งหัวและมะเขือเทศด้วย ต้องหั่นให้สวยงามนะ น่ากินจังเลย และเพิ่มชีสอีกนิดหน่อย ปิดด้วยขนมปังก้อนโตอีกชิ้นแล้วก็สามารถเสิร์ฟได้ ให้ตายฉันยังไม่พร้อมเลยอะ ต้องประกอบเบอร์เกอร์ด่วนแล้ว ใส่ซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ดเยอะๆ ตามด้วยเนื้อแล้วก็ชีส ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย ไม่มันยังน้อยเกินไป ต้องมากกว่านี้ แบบนี้สิเจ๋งเลย ดูหอคอยที่ฉันจะสร้างนะ มันจะอร่อยเกินบรรยาย พร้อมแล้ว ดูนี่สิมันสวยแค่ไหน โอ้ไม่นะ เธอทำอะไรลงไปเบอร์เกอร์ของฉันมันพังหมดเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หนูจะไม่กินเบอร์เกอร์สองชิ้นนี้มันไม่สวยเลย และก็ไม่น่ากินด้วย แต่หนูยินดีที่ลองเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กน่ารักจากคุณย่านะ มาลองกัน เออใช่อร่อยมากๆเลย นี่มันดีที่สุดไม่ต้องสงสัยคุณย่าชนะ โอ้ใช่เจ๋งจังเลยย่าทำทุกอย่างด้วยความรักไง กดติดตามช่องของเราและเธอจะไม่พลาด challenge ที่อร่อยและก็น่าสนใจแบบนี้มันยิ่งสนุกยิ่งขึ้นเมื่ออยู่กับเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย